เก่งมาก
เก็บ ดู ดู เออ
ปล่อยลูกปล่อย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  <laughs>
จ้าก่อนทุกจ้า
อืม
เฮ้ย
<laughs> ไปกับหลวงตานะคะ <laughs> ที่ไหนได้หลอกเล่นจะไปหาตานะสิ <laughs> เออ มาด่าเลยโอ้ โอ้ลองกอดกันดูให้มาหากันแล้วเงียบเลยเงียบโอ้ดูค่ะคุณตากอดอ่ะกอดหลานก่อน กอดดูค่ะกอดหลาน เป็นความน่ารักของคุณตากับน้องพลอยนะ สวัสดีค่ะสวัสดียามเช้านะคะวันนี้พาลูกสาวมาตักบาตร ออกพรรษาด้วยแล้วก็ฉลองครบ 60,000 ซับด้วยนะคะโอ้ได้โบเหลืองมาเลยวันนี้ ตักบาตรนะลูกไม่กินนะคะ <laughs> จะเข้าปากแล้วนั่น <laughs> ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆค่ะ ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะเพราะตื่นสายมาก
เรียบ
ตอนนี้ก็6 โมงเช้าเลยนะคะ
ดู ดู เอออ่ะเออ
เก่งมาก
ดู ดู เออ
ปล่อยลูกปล่อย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  <laughs>
จ้าก่อนทุกจ้า
<laughs> อาจารย์3 ครั้งลูก โอ้
จ้าก่อนจ้าก่อน ไปไปไปวิ่งไปลูกไป
<laughs> โอ้อ้าววิ่งไปแล้วค่ะ <laughs> ไปกับหลวงตานะคะ
ไป
<laughs> ที่ไหนได้หลอกเล่นจะไปหาตานะสิ <laughs> เออ ดูขาวิ่งหางชี้ไปเลย โอ้คิดถึงตาแรง ดูค่ะ มาหาตาเนี่ยตาจะกอดเลยนะคะ คิดถึงกันแรงบอ <laughs> ดูนะคะ ทำบุญยังไม่เสร็จเลยดูดนมตาก่อนนะคะ <laughs> นิดนึงก็ยังดีนะคะ ดูค่ะถ้าจะได้ดูดนมซบตานิดหนึ่งคุณตาเนี่ย คุณตาไม่มีนมนะคะคุณตาก็เป็นเหมือนช้างพลายเชือกอื่นแต่ว่าน้องพลอยเนี่ยไม่ได้อยู่กับแม่เขาก็จะจินตนาการไปว่าคุณตาเนี่ยมีนมให้เขาดูดนะคะประมาณนี้เนาะความจริงแล้วคุณตาไม่มีนมนะจ๊ะเป็นนม เป็นนมเหมือนช้างตัวผู้ธรรมดาเลย โอ้โลกอดกันดูให้มาหากันแล้วเงียบเลยเงียบโอ้ดูค่ะคุณตากอดกอดหลานก่อน กอดดูค่ะกอดหลาน เป็นความน่ารักของคุณตากับน้องพลอยนะคะท่านใดที่ติดตามครอบครัวของเราแรกๆเลยนะคะก็จะเห็นแต่น้องพลอยอยู่กับคุณตาเพราะว่า น้องพลอยมาอยู่ที่สุรินทร์เนาะ ก็ได้คุณตาเป็นแม่บุญธรรมเลยนะคะ <laughs> แม่น้องพลอยจะมาหาคุณตาไหมเอ้ยจะมาหาน้องพลอยไหมต้อง รอดูเกี่ยวข้าวเสร็จนะคะ เพราะว่าตอนนี้แม่น้องพลอยตกงานอยู่นะคะอยู่ชลบุรีเนาะ เดี๋ยวคุณแม่จะอัปเดตให้พี่ๆได้ชมเรื่อยๆนะคะว่ายังไง ดูค่ะอยู่กับคุณตาแล้วก็อ้อนเลยไปไหนอ้วน แล้วทีนั้นอยากมาอยู่กับตานะทีนี้ไม่กอดตานะเนี่ย โอ้กราบพระเสร็จนะคะคิดว่าแต่จะรีบวิ่งไปไหนที่ไหนได้วิ่งมาหาตานะคะ โอ้ ดูค่ะดูดนมอีกแล้ว ดูดให้อิ่มเลยนะดูดนมให้อิ่มเลยนะวันนี้ คุณแม่พามาดูดนมแล้วดูดนมให้คุณตาให้อิ่มเลยนะคะลูก ดูค่ะ คือเขาจะจินตนาการไปว่าเขาแค่ได้ดูดนมคุณตาเฉยๆนะคะแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ ดูดโดนหรอกค่ะเขาก็แบบใช้มือหรืองวงเขานะคะจับ แค่ตรงหน้าอกคุณตาแค่นั้นนะคะเขาก็จะจินตนาการจิ๊บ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 คุณตาไปเรื่อยๆแค่นั้นนะคะ ดูค่ะ ความอ้อนตานะคะถ้าสามเหลี่ยมก็ต้องเข้าแล้ว <laughs> คุณตาแสนดีนี่ก็แสนดีสมชื่อนะคะ ไป อาบน้ำกันเร็ว อาบน้ำตอนเช้าๆกันจ้า คุณตาหม่ำสับปะรดก่อน เดี๋ยวคุณแม่ เดินไปเปลี่ยน มุมถ่ายก่อนแป๊บนึงนะคะ โอ้โหดูค่ะ ลูกสาวนี่ไม่อยากกินนะคะอยาก หยอกคุณตาใช่ไหมลูก เนี่ยนะคะ ตามคำเรียกร้องนะคะพาน้องพลอยมาหาคุณตา อ้าวลูกจะเหยียบทำไมให้ตาหม่ำก่อนนั่นไง ขึ้นรถอีกแล้ว นี่นะคะ หาอะไรในรถอ้วน หาอะไร <laughs> ใบไม้นี่มันแก่แล้วค่ะลูก หนูหม่ำไม่ได้ค่ะ โอ้ยหนู นี่แหละค่ะ ดูค่ะ ก่อกวนคุณตาแล้วนะคะ <laughs> ดูดนมเขาแล้วค่ะนั่น ดูค่ะ นี่นะคะ ให้ชมที่น้องพลอย ดูดนมคุณตา นี่นะคะ ดูค่ะ เขาจะใช้แค่มือหรืองวงของเขานะคะ จับแค่ตรงหน้าอกคุณตาเขาก็จะจินตนาการไปแล้วค่ะว่าเขาได้ดูดนมตานะคะ กินต้นสับปะรดก่อนจ้า พาคุณตาไปกินน้ำก่อนนะคะ ยามเช้า กินน้ำอาบน้ำก่อนค่ะ บรรยากาศเช้านี้ที่สุรินทร์นะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือค่อนข้างที่จะเช้ามากๆเลยนะคะ เราก็มาลุ้นกันว่าฝนจะตกอีกไหม ไปแล้วค่ะ ตาหลานไปอาบน้ำแล้ว น้องพลอยเนี่ยไม่ออกหาคุณตาเลยนะคะ <laughs> โอ้โห อันนี้ก็ให้เขาเดินสบายๆนะคะ ไม่ได้จับไม่ได้ มัดเขาเข้าหากันนะคะ พาเดินเล่นยามเช้าค่ะ ไอ้อ้วน ไปไหน ลืมแม่ ลืมแม่ ไอ้คนอ้วน ดูค่ะ <laughs> ไปละ ลืมแม่ อยู่กับตานะคะ พ่อกับแม่ก็ <laughs> หมดความหมายเลยนะจ๊ะ โอ้โห กินหญ้าตรงนี้เลยนะคะ ปล่อยแบบฟรีสไตล์วันนี้ <laughs> สังเกตดูนะคะว่าน้องพลอยเนี่ยเขาจะ จำได้หมดเลยนะคะ ตรงไหนที่เขาเคยอยู่ ตรงไหนที่เขาเคยกิน แล้วเขาจะรู้ด้วยว่าเวลาเขาอยู่กับคุณตาเนี่ย เขาจะปลอดภัยนะคะ จะประมาณนี้ จะไม่รู้สึกกลัว ตัวจะไม่สั่นไม่อะไรเลยนะคะ สังเกตได้เลย ถ้า ใครติดตามมาตั้งแต่แรกเนาะ จะรู้ว่าน้องพลอยเนี่ยค่อนข้างที่จะกลัวน้องหมานะคะ แต่พอได้อยู่กับคุณตาน้องหมาเข้ามาใกล้ก็ไม่เป็นไรจ้ะ ฉันไม่วอรี่นะคะ ประมาณนี้ นี่นะคะ พอเดินออกกำลังกายมากินหญ้า โอ้โห ถูกอกถูกใจ ตรงนี้ไม่มีสารเคมีอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ ไม่มี ของมีคมอย่างแน่นอนนะคะ หนูเหยียบไปทำไมแรงแท้ลูก ให้ตากินด้วย <laughs> ดูค่ะ ตัวอ้วนๆ ถูกใจมาก หญ้าอ่อนๆโดนฝนแบบนี้ มุมนี้สิ โอ้โห ในจินตนาการเขา คุณแม่ก็จะขอเดานะคะ ว่าเขาก็คิดว่า ตาเนี่ยเป็นพ่อเป็นแม่เขานะคะ ประมาณนี้ เพราะว่า เขาจะรักตามาก โอ้ โอ้ คุณตานี่ค่อนข้างจะสะอาดนะคะ ไม่กินเลยนะคะ ต้องปัดดินก่อน ปัดดินจนหมดเลยนะคะ ถึงจะกิน อ๋อ <chuckles> ยามเช้าปล่อยแบบฟรีสไตล์ <chuckles> นี่แหละค่ะ ความสุขในทุกๆวัน เห็นเขากิน กินอิ่มได้กินอร่อยแบบเนี้ยค่ะ เห็นเขาพุงกางๆแบบเนี้ยค่ะเนี่ย โอ้ จะมาแฮปปี้ อันนี้แค่ตอนเช้านะคะ พุงกางขนาดนี้ <chuckles> แซ่บนัว โอเคค่ะ เดี๋ยวคุณแม่จะขอจบ คลิปสำหรับ วันนี้เพียงแค่นี้นะคะ ยังไงก็ฝากพี่ๆติดตามและให้กำลังใจน้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดทางเราต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะ เวลาคุณแม่ลงคลิปเนาะจะได้เข้ามาชมเร็วๆเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามบางทีคุณแม่ไลฟ์สดเนาะ มีข่าวสารมาแจ้งแบบเร่งด่วนนะคะ ก็จะไม่พลาดการติดตามกันเนาะ ยังไงวันนี้จะขอลาไว้เพียงเท่านี้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย